เที่ยวอุบลมีความสุขสนุกและปลอดภัย คลิปนี้ชวนมาสัมผัสเสน่ห์วิถีชีวิตคนอุบลราชธานี ผสมผสานกับวัฒนธรรมและธรรมชาติของเมืองสี่แสงจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีได้ชื่อว่าเป็นเมืองสี่แสง นั่นก็คือแสงแรก แสงธรรม แสงเทียน และแสงโซลาร์เซลล์ ท่ามกลางความมืดมิดในช่วงกลางคืน เวลาใกล้รุ่ง ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือเสียงแห่งวันใหม่ที่คนไทยรอชมแสงแรกแห่งสยาม แสงแรกแห่งพลังสรรพชีวิตที่ผาชนะใด เมื่อชมแสงแรกผ่านไปแล้ว เติมพลังใจให้มั่นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพราะยังมีสถานที่แห่งการระลึกถึงพระอริยสงฆ์สำคัญของไทย ที่จะลงแสงแห่งธรรมขึ้นให้กับจังหวัดอุบลราชธานี และชาวโลกได้ตื่นรู้ ในธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่นี่เป็นแดนแห่งอริยภูมิสถานสำคัญ เป็นที่เกิดของหลวงปู่เสากันตสีโล ที่ตำบลป่าอาว อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระอาจารย์คนสำคัญของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อริยสงฆ์ที่ได้รับการยกย่องทั่วโลกของยูเนสโก ที่มีภูมิสถานกำเนิดณบ้านคำบง อำเภอศรีเมืองใหม่ และอีกหนึ่งรูป คือหลวงพ่อฉาบ สุดพัทโท พระอริยสงฆ์ที่เผยแผ่ธรรมที่ฟังง่าย เข้าใจเข้าถึงแก่นแท้แห่งธรรม ให้ชาวไทยและชาวโลกได้รับรู้ จนทำให้วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ เป็นศูนย์รวมใจของศิษยานุศิษย์ทั่วโลก แสงธรรมแห่งปัญญาได้บังเกิดขึ้น ศรัทธาที่มั่นคงได้สรรสร้างประเพณีแห่เทียนพรรษา คือแสงเทียน จังหวัดอุบลราชธานี มีงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่มีความวิจิตรบรรจง และยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ความสว่างไสวไม่ได้มีแค่การจุดประกายขึ้น ให้มองเห็นความสว่าง ความงดงามเพียงเท่านี้ เรายังนำแสงอาทิตย์มาผลิตพลังงาน ซึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานีมีเขื่อนสิรินธรที่สร้างขึ้นมา เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ และปล่อยน้ำเพื่อผลิตพลังไฟฟ้า มีการเพิ่มไฟฟ้าโดยการใช้แสงโซลาร์เซลล์มาผสมผสานการผลิตให้รองรับกับความต้องการการใช้พลังงานที่มีแนวโน้มสูงขึ้น และที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมืองสี่แสงจังหวัดอุบลราชธานี เที่ยวให้สนุกมีความสุขและปลอดภัย